ปิดไฟเก so ินเสาพากันพากันมาสู่ไปหาเที่ยวสิพ้กันไปหารอยกระทงพี่เนาะคุณน่ะ หอยไอ้ทำอะอีมาอีหาหอูอมันด้วยอ้วน้ามันวะสบายดีกรอบด้พี่้างกันคืนเกินสีหมึดหมึดเป็นมัวมัวนะพี่้อวูเพื่อนสาวขยทั้งร่างพี่ดาวากันมาสู่ไปลอยกระสอบเลยกระโงมเพื่อได้ผู้ได้พี่มาคุณนะไปขีกมาขู่ได้พี่าขเน้องไงเปลี่ยนไตลนีนี่งโอ้ การ่งเราก็คงมีบันนผ่านดการขัาเงินคนงามมันก็ต้องแบบว่า,าอลังการหน่อยนึนนงบนลอเอะไของมาหรือของคุอือฮะอือฮะคอณบออืออื มาพาดูนองชิมกันดูมาเง้อยู่ในสานะจอันนี้เลือยพมาเมืกางจี้กนเเพื่นสาวคยใส่อยู่ในเฮือนบอโดยอยู่เฮือนบ่โทรดูใหโทรศัพท์ตัวไหนรั อย่าโทษเขากลุ่มเด้อคัณสิค่ประกคนงานบุญตะเบล่งบุญาเงินกันเงินนไปงานบเงบุญาเงินกันพินกันไคนที่ให้ผ่านเดยวเลอแงลงไปใส่มือนะเด้มองเขาเลี่ยวเนยเด้มองหลดจากเดี่ยวนะ น่อยวะพี่ก้อยนี่เหนกันอูเลยเอิคนเขาสีไปเรื่อยๆนจะียไปทบนจตไปเมืองหาจอดใบยังไงได้จิงมีได้จริงเขาเขาแล้วดิจอดบองออกยังไง

ทันเนี่ยได้เธอน,นี่ยโอ้ห่านก็้เ่อ,มมน,อน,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 นนีนน่ก็มีุ้ดกงช่ยางงนนชิมหมเมืองินยางแล้วแบบนี้ไม่เหาะไล้เราอชบัวคือเราทันดาคันนี้ที่เท่าเก่เอเงินลอยหนึ่งโอ,โอ้คือที่ต่ำแท้ หกขากับโ่ได้เพาะพ่อไม้มันานะนะมันหกซิปมันต่ำพอดเมมันที่ต่ำเกินไปค<ม>่คยถาให้หกซิาก็ยังโอเคอยู่เนาะอันนี้นนไห้ลุกพอด ร้อยกระทงก่อนป่ะรแกงเผือสาวฉันหารอยกระทงก่อนขึ้นมาจะหาเนียวกินด้วยกระทงขายนะเลนราคาประจํากันมีเริ่มต้นราคาเท่าไรก่อนลต้นสองพันก็ได้ริ่มต้นสองพันอันนี้อยสพันอขาเจ้าขายราคานี่ มาห้องเพลงเลยไลกระทองเอ้เอ็งมาตัวห้องเพงมาเดีห้องเพลงมาเดียวนี่ะมาห้องแล้วแล้วมากท่าไรมาก็หมู่เฮ้ยสี่ห้าไลยกระทงก่อนมเลยกระทงเขาว่าตัเขายอะเขาเขตัวมากนี่ยมาตัวพัวนี่มกระวดเดี๋ยวมูยมูน้งมาอยู่ขาดหน่อยกับมาที่น้านจะางเ 然后就直拿了。 มีพัดตามาวายกไห้่าได้อาได้โอนอกเป็นยังไงพาสมเป็นนาบุญของโลกพาสมเป็นสภาพบุญของโลกในเทศในห้องบราฝากบุญสากกุศลได้แะ้เอาเกิดเขาจึงกลับมาได้จะไ่ออกเ้าะยังกลับมาเลยบอกสื่อลงพวามเลยก็ได้จะได้เออไปออกงั้นแถววินีนาะบัตรบญหานสุบาตตรู้เอายอดั้ ตลัดไปด้วยเด้อตาตุ่นนีแบบเว่าถูาบุญโน่นนี่ทำบุญเป็นแต่เอ๊ะจังต้องใจเวาเอาเอานกันแต่ไอ้อกตนมาเลยก็ได้ครับได้ด้เนาะต่งเออปันได้ทนั้นส่งตุวนก็ควรว่าเลยสตลาดลนไปส่เขาเจอว่าอาจจะตัดใจใจบุญตลาดุ่นจตั้งตตอนนี้บุญโน่นบุญก็่ต้นให้ ที่เราพยายามที่ดะสืบต้นความเป็นไปของความเดินเรื่อยๆโดยอนจจะพ้นจากสิ่งที่อาจจาทุกข์ความทุกข์ตายแล้วจากช่วยกันเรื่อยัมอการมาจากคุณย่ต้องสิ่งใดว่าคนนี้เขาจะคล้องได้น้อาเอื้อใจน้อนั่าเป็นการก้าวหนาดูบัก้าอัลลามได้บอกวาจะจัดการับคนนีจ้องโต๊ะเด้อจ้องโต๊ะปะ

아무ด뭐 이거는